โจ้ๆรถไรอะ
ไม่รู้สิ Attrage มั้ง
Cut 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 นี่มึงต้องพูดว่ารถเป็นอะไรอะผู้ชายนะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย พร้อมนะ พร้อมนะ Speed action
โจ้ๆรถสวยจัง
ไม่รู้สิ อยู่ดีๆ เซลล์ก็แถมมา
โอ้โห ไม่รู้สิ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิเซลล์ก็แถมมา พูดอะไรกันเนี่ยฮะ โจ รถเป็นอะไรอะนะ เปลี่ยนตัวอะไรไหมเปลี่ยนตัวอะไรไหมฮะ อ่ะ พร้อมนะ action
โจ้ใช้เงินเท่าไหร่อะ
ไม่รู้สิ ไม่ได้จ่ายสักบาทเลยมั้ง
พูดเลยนะเมื่อกี้ โอ้ ไม่เอาอย่าใช้ไม่ได้ครับอุ๋งอุ๋งมาลูกมา มา มาลูกมา อ่ะอุ๋งอุ๋งมา อุ๋งอุ๋งมา อ่ะ พร้อมนะ and action
โจ้ๆรถเป็นไรอะ
มันต้องแบบนี้เก่งมากลูก action
โจ้รถเป็นไรอะ
ไม่รู้สิ ตัวท็อปมั้ง
ตัวท็อปพ่อมึงสิ โอ้โห
ไม่ใช่ตัวท็อปเหรอพี่ ผมซื้อตัวท็อปมาเลยนะ
ตัวท็อปเหรอ ตัวท็อปเหรอ
โจ้รถสวยดีทำไงถึงได้มา
ไม่รู้ดิ เซลล์เขาจัดฟรีดาวน์พร้อมแต่ง แถมช่วยผ่อนให้อีกสิบเดือนอะ
โอ้ อะอยากพูดอะไรพูดไปเลยอ่ะไปไปพูดไปเลยอ่ะไป
รถ Mitsubishi Attrage Smart ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็ม ด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สเปกตรัม แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กสิบห้า พร้อมยางโยโกฮาม่าเบาะหนังทั้งคัน กุญแจอัจฉริยะ push start หน้าจอทัชสกรีนรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกล้องมองหลัง พวงมาลัย Power ไฟฟ้า พร้อมปุ่ม Multi Function และ Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วหรือ เอฟ ซี เอ็ม ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้าหรือมีการเหยียบคันเร่งที่รุนแรงและรวดเร็ว หรือ ยู เอ็ม เอส ทั้งหมดนี้โปรดีขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียว